อ่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วนะท่านผู้ชม คันนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มมากนะกับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับ และที่สำคัญแทบไร้ริ้วรอยเลยนะท่านผู้ชม มาของแต่งมีอะไรกันบ้าง ชิ้นแรกครับ มือเบรกมือคลัตช์ของเอ่อ seven speed นะท่านผู้ชม แล้วก็ชิวหน้าแต่งนะครับอุดกระจก เอช อาร์ ซี นะคันนี้จะไล่น็อตไทเทมานะท่านผู้ชม แล้วก็บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็จะมีการหม้อน้ำเป็นสีดำนะท่านผู้ชม สวยๆ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับคันนี้ แล้วก็นี่ ชิ้นด้านข้างเป็นคาร์บอนนะ ยันตรงนี้เลยข้างในนะครับ แล้วก็ข้อเฟรมคาร์บอนนะครับ แล้วก็อุดเฟรมแต่งนะครับ จะได้เป็นเกียร์โยงแต่งด้วยคันนี้ การ์ดพักเท้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็พักเท้าหลัง Emotion นะครับ สวยๆ คันนี้จะได้เป็นท่อ เอส ซี Slip on ไทเทนะครับท่านผู้ชม เสียงนุ่มๆนะคันนี้ไม่ลั่นมาก แล้วก็จะได้บังโคลนหลังคาร์บอนนะยันการ์ดบังโซ่เลยนะ แล้วก็ท้ายสั้นนะครับพับได้เป็นตัวแม่เหล็ก นี่ ไฟท้ายแต่งเลี้ยวในตัวนะท่านผู้ชม แล้วก็จะได้เป็นเบาะสองตอนนะคันนี้ นุ่มๆ เออครอบถังคาร์บอน เออ คันนี้ได้คาร์บอนเยอะนะท่านผู้ชม กันสะบัดพร้อมขาจับนะครับ แล้วก็คันนี้จะโหลดหน้าสองนิ้วนะ มาหน้าไมค์กันต่อ คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ อ่าแจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันต่อครับผมอ่า พอเป็นพิธีนะสำหรับใครที่สนใจเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอส คันนี้ก็ดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนะ ไม่ว่าจะเป็นราคาสดดาวผ่อน เออ แล้วก็ใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันก็ติดตามได้ที่เพจเราเพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย และเน้นย้ำที่สำคัญ เพจเราจะมีแค่ชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi เท่านั้นนะครับ แต่ละเพจก็จะมีเซลล์คอยดูแลนะ และรูปโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นรูป พี เค นะ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับร้านเราจะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะใครกำลังหารถสภาพนางฟ้า มันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะท่านผู้ชม PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ